สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะขณะนี้เรามาดูนะคะ อ่า นางรำนะคะตอนนี้ก็กำลังแต่ง ผมอยู่นะคะนำโดยช่างสมรชาแนลนะคะ อันนี้ก็ อันนี้
ต่อมาก็ ผมก็จะซ่อมซ่อม มงกุฎนะครับเพราะว่า หลุดนะครับต้องใช้กาวตาช้างหยอดก่อนนะครับทุกคน เพราะว่า เพชรเนี่ยฮะหลุดหมดแล้วนะครับนะฮะ โอ้โห
แม่แม่ถักเปียก
เออให้มันเต็มกระบอกไปนั่นน่ะ
แต่ แต่ยูบลาเด้แต่
มันจะได้เป็นนั่น
ปะหาพอ
ต้องใช้กาวตาช้าง
ง่าย
เป็นจีปะนะคะ
นะครับ นี่อันนี้นะครับ
จรันดองเหรอ
นาที
แต่เหลือเหลือตรงนี้นะเหลือตรงนี้
ลูกเยี่ยมก็ไม่บอก
อืมหลุดไปไหนแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะคะ
ๆเอาเลย ไลฟ์สดเหรอ
มันไม่ตีเหลือง
จะเหลือเหรอ
เอาน็อตอะไรหล่นลงไปเมื่อกี้นี้
อืม
นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ดูอยู่ที่สามท่านนะคะตอนนี้ก็ยายสมรก็กำลังแต่ง
ถ่ายแล้วเหรอ
ผมให้น้องแพมนะคะนะ นี่น้องแพมก็เตรียมจะรำนะคะสำหรับเฟื่องบุญชูชาแนลก็จะแต่งหน้านะคะเราผัดเปลี่ยนกันทำหน้าที่นะคะช่วยกันนะคะ
เมื่อกี้เห็นกาบเพชรมันตกลงไปตรงนี้
อะไรนะ
เพชร เพชรมันตกลงมา สองอันเพชรสีแดงหายไปอันหนึ่ง
ไม่ยาก
ไม่สีขาว
มองไส้เดือนเมื่อกี้นี้
อ้าวแม่เอาไปไว้ไหนล่ะ
นี่แค่แม่
โฆษณาเขาปะ
ใช้เวลากี่นาทีทำ
โอ้
ประมาณ
กำหนดไม่ได้อ่ะมัน
มันน่าจะเสร็จก่อนไอ้นาทีที่เธอจะเอาอยู่
<laughs>
จะผมจะไม่เก็บเหรอด้านหน้า
มันติดยังไงเนี่ยโอ้โอ้
<laughs> ยายมอนไม่ใช่ยายมอนหันพญานาคมาทั้งปี <laughs>
แม่อย่าหาพญานาคกลับหัวเด้อ
พญานาค พญานาคกลับหัวไปทางนู้น
มันหมุนทีเดียวมันไปเลยเห็นไหมเมื่อกี้นี้
อันนี้คือถึงขั้นตอนในการใส่รัดเกล้านะครับ นะฮะ หลังจากมวยผมเสร็จนะครับ
หนูยังงงอยู่ว่าแม่จะติดยังไง
ติดได้ไหม
นี่เหรอติดยังไง
อันนี้อันเมื่อกี้ใส่ตัวนั้นใช่ไหมใส่ไอ้อะไรนะใส่ที่โป่งๆนั้นใช่ไหม
ใส่แล้ว เออ
แม่อย่า
พี่คือหันหันหัวเข้าไปหน่อยจะเอาปก
แม่อย่าให้มันมีอย่าง ป๊า
อืม
ดได้การแท้เด็กใหม่แม่
ย้อนแสงมากนะครับนี้
ดันช่องให้แม่ด้วยนะตูมตาม
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสิบไลค์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ตอนนี้ก็มีช่างเสือนะคะ เสือพาไปนะคะ แล้วก็ยายสมรนะคะ น้องแพมนะคะน้องตูมตามนะคะ
ตรงอันนี้คืออะไรฮะ
อันปิ่นปักผมค่ะ
เหรอไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ใช้ เดี๋ยวให้น้องแพมใส่ด้านหลัง
ปิ่นปักผมนะครับ
นั่นแหละ
ปิ่น
เห็นรูไหมยายหมอน
อ๋อ อย่างนี้นะครับ
นั่นแหละ
อันนี้คือเจาะมาแล้วทำการเจาะแล้ว
เจาะแม่เจาะให้แล้ว
อ๋อ ใส่ปิ่นปักผมแล้วนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้าได้ไหมคะ ได้ไหมแม่
เจ็บไหม
ไม่ไม่ถ้าถามว่าเจ็บเลยมันไม่ได้เจ็บแต่ว่า
มันมันไม่ได้โดนผม มันไม่ได้โดนผมแต่ว่ามันเข้า
ทำไมมันไม่เข้า
เข้าไหม
มันคาโดนัทนะ
อ๋อ
มังคาโดนัทหรอกตักให้ต่ำ
ต้องเจาะโดนัทด้วยไหมฮะ
เจาะเลยเจาะทำไม
เจาะเพื่อจะสอดได้ไง ไม่งั้นไม่ทะลุ
ถ้าถ้าใส่ชฎามันต้องเอาผมขึ้นให้หมด ยายหมอน ยายหมอนแก้ใหม่ได้ไหม
เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการซ่อมแซมชฎาแล้วนะครับ นี่นะ
ได้ได้ไหมคะ
สวยงามเลยนะฮะได้เอาตาดวงตาสีแดงๆใส่นะครับไม่หลุดก็จะใช้กาวตาช้างแปะเอานะครับ
มันไม่ได้ มันไม่ได้ แต่มันต้องยังไงมันไม่มีที่เจาะ มันหมุนยากเลยสต็อปไปก่อนได้ซ่อม
หลุดมาจากไหนแล้ว
ทีหลังซื้อนี่ต้องดูที่เจาะด้วย
หลุดมาจากไหนวะ
สีอะไร
เขียว
เราก็ว่าเราว่าเราใส่สเปรย์มาอยู่นะแต่หาไม่เจอ
อันนั้นคืออะไร
น้ำมันใส่ผมไงมันตกรุ่ยสุด เห็นไหมมันตกอุญุอัญญะ มันต้องเก็บผมให้หมดน่ะ มันไม่มีเจลมันไม่มีน้ำมันเออนั่นน่ะนั่นทำได้สวยแล้วนั่นน่ะ
เอากาวตาช้างติดเลยมา <laughs>
กล้าไหมล่ะ ถ้ากล้าก็จะติดให้อยู่หรอ
วันต่อมาได้ไปโกนเลยนะนี่
เอาไว้ล่ะจะติดให้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอ่ะดูกันไปก่อนนะคะ เอฟ ซี
นี่ผมก็ทำการซ่อมแซมนะครับ ผมเห็นละจุดที่หายไป
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
โอ้โห
น้ำมันมะพร้าวก็จะหมดแล้วนะเนี่ย
ใช้กระดาษช้างจะได้อยู่
ดึงออกไปเลยมัน
อะไรนะ
ดึงกองไว้โลดมันก็เยอะอยู่
ในเซเว่นมันไม่มีค่ะน้ำมันมะพร้าวต้องไป ต้องไปบิ๊กซีแพงเลยนะ
นี่คือทำการเจาะแล้วเอาอะไรเจาะเนี่ยไขควงเหรอ เจาะเพราะทำไมไม่เจาะทะลุเลยล่ะ เจาะฝั่งเดียวอ๋อเอาสองฝั่ง เจาะแล้วสองฝั่ง
อ่ะพอจะได้ใช้ไหม
ไหนลองมาดูสิ
เอามาทิพย์ละ
อ่ะ
ใส่ยากมากๆนะคะคือ
ติดกาวตาช้างให้แล้ว
มัน มันใส่ยาก
ตรงไหม
อันเนี้ยยังไงมันก็ไม่ถึง
ก็
ปิ่นน่ะเหรอ
ปินไม่ถึงปินไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก
เอาไอ้สุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
เออคือแค่นี้
ตอนนี้ก็แก้ไขรอบที่แปดสิบหกแล้วนะฮะยังใส่ไม่ได้
ยายหมอนใส่หนังยางนั่นแหละเออเพราะว่าปิ่นมันใส่ไม่ได้หรอก
เพราะว่า ตัวมงกุฎที่อยู่ข้างบนนะฮะ
มันไม่มีเลย
ไม่มีรูนะฮะต้องหาวิธีนะปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ
นั่นแหละเอานั่นแหละเสียบเข้าไปในผมอ่ะไม่ไม่ไม่ เอากิ๊บดำอ่ะเสียบไปในหนังยางอ่ะ
ลุ้นระทึกยิ่งกว่าหนังอีกนะตอนนี้นะ
ทำไม
เคสหลุด
เก็บเลย
เพชรหลุด
ค่ะ
ไม่เป็นไรมีแผนกติดเดี๋ยวผมติดให้ใหม่ เรามีกาวตาช้างอยู่
เออใส่อย่างนั้นก็ได้ยายหมอนไม่ต้องใส่เต็มหรอกเดี๋ยวมันหัก
ไม่ต้องเอาลึกก็ได้หนูเอาแค่นี้ให้ตรงนี้
เออแค่นั้นแหละเอารัดหนังยาง
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วแต่ว่าต้อง
ต่อไปก็รัดหนังยางก็ต้องช่วยกันครับพี่เฟื่อง
มีกาวตาช้าง
ไม่เอาเอาเอาให้มันซึ่งซึ่งซึ่งได้ไหม
ฮะ
เอาให้มันซึ่ง
มันแน่นไหมมันไม่แน่นฮะ
เออ
รัดไปข้างหลังอ่ะ อืมนั่นแหละ ใส่ข้างหลังเอา
ข้างหลังมันเป็นแม่ทำให้ดึงข้างหน้าด้วย
ก็ดึงด้านโน้นไง
เออ จับไว้นั่นนะ เอาเรายางอยู่ตรงนี้ ตรงตาเรายางไม่แน่นะ มันหายไปไหน
ลุ้นกันต่อไปนะฮะนาทีนี้ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าสองทุ่มจะทันหรือเปล่าเพราะรำไม่เกินสองทุ่มนะครับ
มันหายเข้าไปไหน
มัน หายไปไหนล่ะเธอรัดมันติดไว้เลย
ต้องรำไปไม่เกินสองทุ่มนาทีนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อนะฮะ
ติดไว้นั่นก่อน เอานี่อืม
เอาย่างเอาเอามาเผื่อเยอะๆเลย
สิ
ฮะ
ไม่
เอาอีกแล้วไม่เห็น
อืม
เคยเอาอันนี้แหละมาแกะดู แล้วมีงูอยู่ด้านในตกใจหมดเลย
มีอะไรนะ
มีงูอยู่ในเนี้ย
จริงเหรอ
จริงครับ
มันอยู่เหรอเมย์มันไม่อยู่นะ
เดี๋ยวจะทำเหมือนวันนั้นแหละ
มันจะไปอยู่ได้ยังไงงู
ถ้าทำเหมือนวันนั้นมันจะอยู่ ถ้าไม่ทำเหมือนวันนั้นมันไม่อยู่ทำไงก็ไม่อยู่ต้องทำเหมือนวันนั้น
เขามีรำกี่คนเลย
ไม่ออก
คือทาอาราเริ่มกับบานแต่
นะ
ละเอียดยิ่งนะ
นี่
เออคือทาทำไมสงัด
แม่บันทำมาเป็นไง
ไม่พยายเนี่ยปรับเอาช่วยในใจเรื่องมาดู ทำไมสงัดสงัดไปอีกนะ
เอาเลยเสือเริ่มพ่อ
จำ
อะไรแต่งโคลนเริ่มตะบานค่ะ
อืม อ๋อเนี่ยแบบ
แต่ไม่ได้ใจตังลงจริง
อืม
แต่กินมันอ้อยตา จิล จิลแต่งโคลน ถ้าเราไปรำแบบไม่ต้องแต่งตัวได้ไหม
ฮะ
แม่น่ะเป็นคนขี้เกียจ ไม่หรอกมันคนเกินอ่ะพี่อ่ะพี่เลยแบบเบื่อจริง
เดี๋ยวนี้โอ้โห เคร่งเครียดกับการแต่งตัวมาก
แต่ไปข้างหลังดึงข้างหลัง
ดึงอะไร
ดึงอ่ะเพราะว่ามันก้มมาข้างหน้าเออนั่นแหละ ต่อข้างหลัง
ว้า ข้างหน้าหลุด
ไหน
ลุ้นกันระทึกเลยนะทีเดียวนะครับ จะหมุนเตี้ยวๆไหมนะฮะ
ถ้ากลางวัน
จะเอียง
ถ้ากลางวันมันจะเห็น
มันเห็นหรอกเวลามันอยู่ในกล้องคนมองเห็นแต่ว่าเวลามันออกมาในกล้องมันไม่เห็น ตาคนเห็นก็ช่างขออย่างเดียวในกล้องไม่เห็นก็พอแล้ว
เสือในกล้องเห็นไหม
นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังแก้ปัญหา
ไม่เห็น
เห็น
ในการใส่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ต้องอาศัยกิ๊บกิ๊บดำแล้วก็ยางรัดไว้นะครับ ตอนนี้
ยางมัด
มันไม่มี
แม่อยู่นะฮะตอนนี้
กับข้าว
เอาเอาเส้นเดียวเลยหนูว่านะแม่
แม่ ผมบอกแล้ว
มันหลุดใช่ไหม
มัน
ใส่
ไม่ไม่
บะมันมันไม่
นี่ก็จบแล้วนะครับ
มันล้มใช่ไหม
ตึง
ใส่นี่คือจบเลยนะทุกคน
เนี่ยทำเหมือนฉันน่ะ ทำมา
แต่นางไม่ใส่นะฮะแต่นางชอบอะไรที่ยากๆนะครับ
ทำมา
นะครับ
ทำมาทำนี้
งั้นใส่อันนั้นก็ได้แม่ ถอดเอาเลยใส่อันนั่นแหละ
อืม ใช่นี่แหละเนี่ยหน้าอัปสราแทนนี่แหละ
เอางาน
เปลี่ยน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 
งั้นงั้นแต่งหน้าก่อนถ้าจะใส่อันนั้นน่ะ
เอาแต่งไป
อืม ยังไงก็ได้ อันนี้มันใส่ยาก
เพราะว่า เพราะว่า
มันไม่มีรู
มันไม่มีรูนะทุกท่านนะฮะมันไม่มีรูนะครับ
มันมันมีแต่ว่ามัน
เปลี่ยนแผนก่อน
มันไม่มีไอ้ตัวละ มันต้องมีตัวละมัน ไม่เป็นไรอันไหนก็สวยทั้งนั้น
ต้องไปซื้อมาอีกใช่ไหมตัวรัด
ถ้าถ้าแม่บอกให้ซื้อนะถ้าจะแต่งตัวรำนะสเปรย์แห้งสเปรย์เปียก อืมสเปรย์แห้งสเปรย์เปียกนะ แล้วก็เจล
สเปรย์
เจลเก็บผมอ่ะ
สเปรย์กระป๋องอะเหรอ
ฮะ
สเปรย์แบบกระป๋องใช่ไหม
แล้วก็ที่เก็บ
ใช่
ไม่ใช่สเปรย์น้ำนะเป็นสเปรย์กระป๋องนะ
ผมด้วย
สเปรย์น้ำสเปรย์น้ำด้วยสเปรย์เปียกแห้งด้วยน่ะนั่นแหละใช่
อ่ะน้ำด้วยกระป๋องด้วย เพราะสเปรย์มันจะมีแบบสเปรย์
ของ
เอามาสวม
น้ำกับสเปรย์กระป๋อง
ใช่ของไอ้นั่นน่ะของโร
เอาแต่งเอาแต่งหน้า
ล้างหน้าก่อนใช่ไหมค่อยสวม
แลนด์น่ะ ใช่ ของโรแลนด์น่ะ อันน้องแพมเขียนคิ้วตัวเองชอบ อ่ะตามใจชอบคิ้วเขา
แล้วกี่นาทีแปดแล้วเหรอ
กี่นาทีแล้วอ่ะ
ของที่เครื่อง
กี่นาทีแล้ว
อยู่นี่
โอ้สิบสามนาทีแล้ว